มันจะมีตัวเลขที่น่าสนใจครับว่า และทำไมล่ะ Stephen Curry ถึงสามารถพลิก เอ็น บี เอ ได้ด้วย สาม คะแนน มันเกิดปรากฏการณ์หนึ่งครับ ชื่อว่า Curry Effect ยุค แปดสิบ การยิง สาม คะแนนใน หนึ่ง เกมเนี่ยอยู่ที่แค่ หก ครั้งเท่านั้น ในปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ครับ ตัวเลขนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบ ครั้งนะครับ ต่อ หนึ่ง เกม และที่สำคัญครับว่าหลายคนอยากจะเป็น นิว เคอรี่
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน In the Zone by วัชรินทร์ จตุชัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ในรายการ In the Zone นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านนะครับมารู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับในเรื่องของบาสเกตบอล เอ็น บี เอ นะครับ แล้วก็บาสเกตบอลทั่วโลกเลยครับ วันนี้เช่นเคยครับ อยู่กับผม เอ๋ วัชรินทร์ จตุชัยนะครับ ที่จะพาทุกท่านเนี่ยมาฟังเรื่องราวเรื่องเล่าน่าสนุกสนุกนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับ ผมจะมาเล่าเรื่องนึงที่ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ เป็นการไขเบื้องหลังนะครับ การพลิก เอ็น บี เอ ด้วย สาม คะแนนของ Stephen Curry ซึ่งแน่นอนครับว่าอย่างที่เราทราบแล้วครับว่าเดิมทีใน เอ็น บี เอ นั้นน่ะเกมการเล่นบาสเกตบอลก็คือจะเป็นการ set play การเล่นบริเวณในโซน ตั้งแต่ในยุค หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ และ เก้าสิบ แล้วล่ะครับ ในตอนนั้นครับการที่มีผู้เล่นเซนเตอร์ถือว่าเป็นปัจจัยหลักของทีมเลย และสกอร์เนี่ยก็ถือว่าไม่สูงเท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าๆหรือไม่ก็ร้อยต้นๆ แต่ในยุคปัจจุบันนี้คือมันเปลี่ยนไปมากครับ เพราะทุกทีมเนี่ยหันมาเน้นการยิงวงนอก หันมาเน้นการยิง สาม คะแนน และที่สำคัญครับว่าหลายคนอยากจะเป็น นิว เคอรี่ ต้องย้อนนิดนึงครับว่า Stephen Curry การ์ดของ Golden State Warriors เป็นคนที่ปฏิวัติเรื่องนี้อย่างแท้จริงครับ ทำให้นักบาสในยุคปัจจุบันเนี่ยอยากจะยิงไกลแม่นเหมือนเคอรี่ อยากจะยิงไกลจากเส้น สาม คะแนนเหมือนเคอรี่ และที่สำคัญครับ อยากจะเป็นนิวเคอรี่ คนที่ยิงแม่น ยิงได้ทุกจังหวะ และมีท่าปล่อยบอลที่สวย เทรนด์บาสเกตบอลในโลกนี้มันจึงเปลี่ยนไปครับมันมีการวิเคราะห์ครับจาก อี เอส พี เอ็น และจาก Bleacher Report ว่าเคอรี่เนี่ยเป็นคนที่พลิกหน้าหนึ่งของ เอ็น บี เอ เลย จากหน้าที่ไม่มีเกมเร็ว ไม่มีการยิง สาม คะแนน มาเป็นเกมการแข่งขันที่ต้องมีการยิง สาม คะแนน นัดหนึ่งอาจจะสัก ยี่สิบ ลูก สามสิบ ลูกแล้วแต่เลย เขามีการวิเคราะห์ครับว่ามันมาจากไหน อันดับแรกต้องย้อนนิดนึงว่ามาจาก ดี เอ็น เอ ของเคอรี่ แน่นอนครับว่าในการเล่นกีฬาทุกประเภทนี่นักกีฬาที่ดังๆเนี่ยหลายคนคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่เนี่ยจะเป็นนักกีฬาที่เก่งกาจมาก่อน เหล่านี้ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ามันมาจาก ดี เอ็น เอ มันมาจากโครโมโซม พันธุกรรมต่างๆ ซึ่งจะมีการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น จากรุ่นปู่มาสู่รุ่นพ่อ จากรุ่นพ่อเนี่ยมาสู่รุ่นลูก Stephen Curry ก็เช่นเดียวกันครับ เดลเคอรี่ครับ คุณพ่อของ Stephen Curry เดลเคอรี่เป็นนักบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ในยุค เก้าสิบ เล่นมาแล้วหลายทีมเลยครับ และโดดเด่นมากครับ เล่นกับชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตก็ถือว่าโดดเด่นยิงไกล สาม คะแนนแม่นมากรวมถึงเล่นกับโตรอนโตแรปเตอร์ก็ยังคงโดดเด่นเช่นเดียวกัน ซึ่งเดลเคอรี่เนี่ยเคยคว้ารางวัลผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมด้วยนะครับในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบสี่ ฝีไม้ลายมือของเดลเคอรี่ไม่เป็นรองใครครับ การยิงสามคะแนนของเดลเคอรี่นี่ก็อยู่ที่ สี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าแม่นมาก แต่แม้ว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยจะถ่ายทอดจากรุ่นพ่อมาสู่รุ่นลูกก็ตาม แต่ถ้ามันไม่มีการเคี่ยวเข็ญจากคุณพ่อเนี่ย มันก็ถือว่าเปล่าประโยชน์แล้วครับ จากที่ ดี เอ็น เอ ความแม่นเนี่ยถ่ายทอดจากเดลเคอรี่มาสู่สเตป สิ่งที่สเตปทำต่อไปข้อสองนะครับก็คือการ support Stephen Curry ซึ่งเขาไม่ support คนเดียวแน่นอนครับ เขา support เซธเคอรี่น้องชายของสเตฟเฟนด้วย สิ่งที่เดลทำเสมอๆนะครับก็คือว่าพา Stephen Curry เนี่ยเข้าสนามมาดื่มด่ำบรรยากาศบาสเกตบอล ตั้งแต่เขาอยู่กับชาร์ลอตฮอร์เน็ตแล้วล่ะครับ มาดื่มด่ำบรรยากาศว่ามันมีการเชียร์รูปแบบนี้ มันมีการเล่นที่เป็นแบบนี้ และมีเกมกีฬาบาสเกตบอลที่บรรยากาศทุกอย่างเนี่ยเป็นแบบนี้ จนเดลเคอรี่ครับย้ายอยู่ที่โตรอนโตแรปเตอร์ เดลเคอรี่คิดเลยครับว่าตัวเขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เคอรี่เนี่ยซึมซับทุกอย่างมากกว่านี้ แน่นอนครับว่าเดลเคอรี่เริ่มเอา Stephen Curry และเซธเคอรี่เนี่ยมาถึงสนามซ้อมก่อนคนอื่น และมาให้เพื่อนซี้ของเขาทั้งสองคนก็คือมักซี่โบกและวินส์คาร์เตอร์คอยติวให้ ซึ่งทั้งวินส์คาร์เตอร์และมักซี่โบกก็ยินดีครับ ยินดีที่จะเล่นกับเด็กน้อยสองคนก็คือสเตปและเซธรวมถึงมักซี่โบกก็เช่นเดียวกันครับ เขาสอน trick การเลี้ยงบอล วินส์สอน trick ในเรื่องของเกมการเล่น สอนแท็กติก สอนการชูต มันกลายเป็นสิ่งเหล่านี้คือมันซึมซับ Stephen Curry มากขึ้นมากขึ้น เท่านั้นไม่พอครับ วันไหนที่ไม่ได้ไปสนามซ้อม ทางด้านของเดลเคอรี่จะเอาสเตปและเซธเคอรี่มาสอนการชูตสามคะแนน เรียกว่าสอนเฉพาะเน้นการชูตเลยครับ ตั้งแต่การรับบอลรวมถึงจังหวะในการปล่อยบอลต่างๆ ซึ่งจนกระทั่งนะครับ ในขณะที่เขาเล่นอยู่ที่โตรอนโตเนี่ย ด้วยความที่เขาคลุกคลีกับที่เมืองโตรอนโตบ่อยมาก ทั้งสเตปและคือทั้งเดลเนี่ย รวมถึงเซธเคอรี่ด้วย จนเจมส์ลักกี้ครับ ซึ่งเป็นโค้ชของทีมเด็กในโตรอนโตเนี่ย ได้ชักชวนครับให้ทางด้านของสเตปเนี่ยมาลงทีมซ้อมด้วยกันนัดหนึ่ง เขาบอกว่านั่นมันเป็นจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งเลยครับ ทางด้านของเจมส์ลักกี้เนี่ยบอกว่าวันที่เขาเจอ Stephen Curry วันแรกเนี่ย ตอนนั้นเคอรี่ยังอยู่ประมาณเกรดแปด เกรดแปดถ้าเทียบนะครับก็คือประมาณสักมสองนะครับ ตอนนั้นเนี่ยสเตปก็เดินเข้ามาหาเขาแล้วก็บอกสวัสดีอย่างนอบน้อมถ่อมตน ซึ่งเขารู้เลยครับว่าเด็กคนนี้นี่มีมารยาทที่ดีมาก่อน มีการอบรมที่ยอดเยี่ยมมาก่อน และในช่วง warm up ครับ ทางด้านของเจมส์ลักกี้บอกว่าเขาได้เห็นสิ่งที่เด็กเกรดแปดคนที่ทำก็คือว่ามีการเลี้ยงบอลที่คล่อง มี sense บาสเกตบอลที่เยี่ยม ซึ่งเขารู้ทันทีเลยครับว่ามันไม่ใช่จาก ดี เอ็น เอ แค่นั้น มันมาจากการฝึกซ้อมรวมถึงการเข้าใจเกมด้วย ซึ่งในเกมนั้นครับนัดแรกเนี่ยสเตปกดไปถึง สามสิบ คะแนน และไม่ได้แข่งกับเด็กเกรดแปดธรรมดาด้วยซ้ำครับ แข่งกับเด็กเกรดสิบสอง แต่สเตปก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งเจมส์ลักกี้ตอนนั้นรู้เลยครับบอกว่าคนคนนี้เด็กคนนี้อนาคตเนี่ยจะต้องโดดเด่นในวงการบาสเกตบอลแน่นอน ซึ่งก็ไม่ผิดแน่นอนครับว่าอนาคตเนี่ยสเตปโด่งดัง ซึ่งนอกจากนั้นครับเดลเคอรี่นอกจากปลูกฝังให้เจอกับบรรดาผู้เล่นซูเปอร์สตาร์มาลงทีมซ้อมและรวมถึงช่วยปล่อยบอลต่างๆแล้วเนี่ยนะครับทางด้านของเดลเคอรี่ยังมีวิธีวิธีหนึ่งก็คือว่าเขาทำให้สเตปเนี่ยมีความพยายามมากขึ้นและใช้ความเป็นครอบครัว ทำให้เคอรี่เนี่ยรักในบาสเกตบอลซึ่งตรงนี้ครับสเตปบอกว่านอกจากเขาได้ซ้อมกับวินส์คาร์เตอร์กับมักซี่โบกรวมถึงได้อยู่ในทีมเยาวชนเล็กๆเนี่ยเขาบอกว่าทุกๆสุดสัปดาห์ทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยตัวของเขาคุณพ่อน้องชายและคุณแม่เนี่ยจะไปกระจุกอยู่กันในโรงยิมครับ และทุกคนจะช่วยซ้อมคุณพ่อเดลเคอรี่จะเป็นคนสอนชูตส่วนคุณแม่เนี่ยก็จะเป็นคนเก็บบอลให้มันเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวที่ยอดเยี่ยมมากครับซึ่งสเตฟบอกว่ามันทำให้เขารู้สึกเลยครับว่าบาสเกตบอลเนี่ยมันคือครอบครัวของเขา และทุกคนเนี่ยได้ใช้เวลาร่วมกันได้เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ทำให้สเตฟบอกว่าเขารักบาสเกตบอลมากมี ดี เอ็น เอ ไม่พอมีการ support จากครอบครัวไม่พอและยังมีความเป็น Family ที่ทำให้ตัวของเขาเนี่ยรักบาสเกตบอลมากซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับทำให้สเตฟเนี่ยรักบาสเกตบอลและทำมันได้ดีมันจะมีตัวเลขที่น่าสนใจครับว่าและทำไมล่ะ Stephen Curry ถึงสามารถพลิก เอ็น บี เอ ได้ด้วยสามคะแนนต้องย้อนนิดนึงครับว่าในปี สองพันสิบสาม เนี่ยหลังจากที่เคอรี่ draft เข้ามาสักประมาณสี่ปีเขาถูก draft ในปี สองพันเก้า นะครับสูงหกฟุตสามหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรอาวุธของเคอรี่อย่างที่เราทราบก็คือว่าเขาจะเน้นในเรื่องของการชู้ตวงนอกการชู้ตสามคะแนนจนกระทั่งผ่านมาสักประมาณสี่ปีในปี สองพันสิบสาม เนี่ยมันเกิดปรากฏการณ์นึงครับชื่อว่า Curry Effect ทุกคนหันมายิงสามคะแนนหันมายิงวงนอกเหมือนเคอรี่และมีการเก็บสถิติที่น่าสนใจมากว่านี่คือการพลิกอย่างแท้จริงๆหรือเปล่าจาก Curry Effect สถิตินั้นก็คือครับในยุค แปดสิบ การยิงสามคะแนน เฉลี่ยต่อทีมในหนึ่งเกมเนี่ยอยู่ที่แค่หกครั้งเท่านั้นน้อยมากนะครับแค่หกครั้งเท่านั้นครับส่วนในยุค เก้าสิบ ครับค่าเฉลี่ยในการยิงสามคะแนนต่อเกมหนึ่งต่อหนึ่งทีมอยู่ที่สิบสามครั้งมันก็ยังถือว่าน้อยอยู่ดีแหละครับเพิ่มมาแค่ประมาณเท่าหนึ่งเท่านั้นแต่มาในยุค สองพันสิบ ครับค่าเฉลี่ยการยิงสามคะแนนในเกมเกมหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบครั้งแต่มันมีค่าเฉลี่ยที่น่าสนใจกว่านั้นครับหลังจากที่ Stephen Curry เนี่ยเล่นมาสักพักหนึ่งและยิงสามคะแนนระเบิดเถิดเทิงในปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ครับตัวเลขนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นสามสิบครั้งนะครับต่อหนึ่งซึ่งนั่นในปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นี่แหละครับมันเป็นปีที่ถือว่าพลิกมากค่าเฉลี่ยนะครับต่อหนึ่งทีมต่อหนึ่งเกมในการยิงสามคะแนนเนี่ยอยู่ที่สามสิบลูกยิงสามสิบลูกจะลงกี่ลูกไม่รู้แหละแต่เฉลี่ยหนึ่งทีมยิงสามสิบลูกแถมตัวเลขที่น่าสนใจด้วยครับก็คือว่า Houston Rockets เกมหนึ่งเนี่ยยิงสามคะแนนถึงสี่สิบห้าลูกมันเยอะขึ้นกว่าในยุค แปดสิบ ที่ยิงสามคะแนนเกมเกมหนึ่งเนี่ยแค่หกครั้งตัวเลขนี้ครับมันเป็นน่าสนใจตรงที่ว่า ปรากฏการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่ Stephen Curry เนี่ยหันมายิง สาม คะแนน คนก็ไปถามเขาว่า เอ๊ะทำไมเคอรี่คุณยิง สาม คะแนนบ่อยมากขนาดนี้ทำไมคุณไม่ drive เข้าไปทำคะแนนมากเท่าไหร่ล่ะ เคอรี่บอกว่าเขาสูงแค่หกฟุตสามและอาวุธหลักของเขาก็คือการยิง จะให้เขาไปตันก็คงไม่ใช่ที่ จะให้เขา drive เข้าไปอาจจะมีอาการบาดเจ็บมากขึ้น เขาจึงยิง ยิง และก็ยิงครับ จนกระทั่งครับสื่อ อี เอส พี เอ็น เนี่ยถึงกับมีสกู๊ปพิเศษสกู๊ปหนึ่งครับ เขาใช้ชื่อว่า How Stephen Curry Changed the Game หรือแปลเป็นไทยครับก็คือว่า Stephen Curry เปลี่ยนแปลงเกมได้อย่างไร แน่นอนครับว่ามันมีการ research ข้อมูลต่างๆ มากมาย เขาแบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คืออย่างที่เรียนไปตอนต้นนะครับ จาก ดี เอ็น เอ จากการ support ของคุณพ่อ และก็จากครอบครัว รวมถึงการสร้างปรากฏการณ์การยิง สาม คะแนน อีกปัจจัยหนึ่งครับเขาบอกว่า Curry Effect มีผลมากทั้งในและนอกสนาม ซึ่งในสนามครับ เคอรี่นี่ยิง สาม คะแนนระเบิดเถิดเทิงก็จริง แต่นอกสนามเนี่ยเขาคือฮีโร่ของนักบาสเกตบอลรุ่นใหม่หลายคน ด้วยภาพพจน์ที่ clean ไม่มีการ trash talk รักครอบครัว ด้วยภาพพจน์นะครับของเคอรี่ที่เขารักครอบครัวนะครับ มีความเป็นคุณพ่อ และมีความเป็น Family Man รวมถึงรักเพื่อนร่วมทีมมากด้วย แน่นอนครับว่าอีกเอฟเฟกต์หนึ่งทำให้คนเนี่ยเกิดความเชื่อถือเคอรี่มากขึ้น จากภาพพจน์ที่ใสๆเลยครับ นั่นทำให้ Under Armour เนี่ยที่เซ็นสัญญากับเคอรี่เนี่ยมีความคิดความคิดหนึ่งครับว่าจะสานต่อ Curry Effect อย่างไรดี Under Armour ครับได้ร่วมงานกับ Curry และผลิตสร้างแบรนด์ขึ้นมาชื่อว่า Curry Brand ซึ่งหลายคนบอกว่าการตั้ง Curry Brand เนี่ยมันเสี่ยงหรือเปล่า เพราะว่า Curry อาจจะไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งในขณะนั้น เพราะมันมีทั้งเลบรอนเจมส์และทั้งเควินดูแรนต์อีก แต่ Under Armour ครับบอกประโยคสั้นๆ บอกประมาณว่า ไม่ได้ทำ Curry Brand มาเพื่อหวังกำไร เพราะเขามีการคุยกับ Curry ครับบอกว่าการที่จะสร้าง Curry Brand มาเนี่ยอย่าหวังกำไรเลย อยากให้สร้างมาเพื่อช่วยสังคม ช่วยชุมชน ช่วยเด็กด้อยโอกาส วัตถุประสงค์การสร้าง Curry Brand มา นอกจากสินค้าอุปกรณ์ต่างๆ ที่ไฮเทคโนโลยีแล้วเนี่ย Under Armour บอกเลยครับบอกว่ากำไรส่วนหนึ่งจะถูกนำเข้าสู่ชุมชน นำเข้าสู่ชุมชนยังไงบ้างครับ เช่น สร้างสนามกีฬาให้กับเด็กๆ มอบอุปกรณ์การกีฬา ทั้งรองเท้า เสื้อ กางเกง รวมถึงลูกบาสเกตบอล ให้กับโรงเรียนและชุมชนต่างๆ ซึ่งเคอรี่ครับเขาได้บอกว่าสิ่งที่เขาทำตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่การสร้างภาพครับ เพราะเขารู้เลยครับบอกว่าการเล่นบาสเกตบอลเนี่ยมันต้องมีต้นทุน ต้นทุนยังไง เคอรี่บอกว่าคุณเล่นตอนเด็กๆคุณอาจจะมีรองเท้าแค่คู่เดียว อาจจะมีเสื้อผ้าแค่ชุดเดียว อุปกรณ์มันก็ไม่มีอะไรมากมาย แต่เมื่อคือคุณโตขึ้น คุณเล่นในระดับโรงเรียน ระดับมหาวิทยาลัย อุปกรณ์มันจะมากขึ้น มันจะไม่ใช่แค่เสื้อรองเท้ากางเกงละ มันจะกลายเป็นอุปกรณ์เสริมอื่นๆครับ อุปกรณ์การฝึกกล้ามเนื้อ อุปกรณ์การ training อุปกรณ์อื่นๆมากมาย ที่ต้องเป็นการ up ระดับ อัปเกรดตัวเองเพื่อให้มันเก่งขึ้น แน่นอนครับว่าเมื่ออุปกรณ์มากขึ้น ค่าใช้จ่ายต่างๆ มันก็มากขึ้นตามเช่นเดียวกัน เคอรี่เล็งเห็นจุดนี้ครับ เขาจึงบอกเลยครับบอกว่า ทุกๆบาท ทุกๆดอลลาร์ของ Curry Brand เนี่ยจะถูกปันสู่ชุมชน และที่สำคัญครับ ปันสู่ชุมชนไม่พอ Curry เขาบอกว่า Curry Brand ต้องเป็นแบรนด์ที่ให้โอกาส กับคนวงการกีฬาด้วย มีการปันเงินส่วนหนึ่งครับ ไปสร้างโค้ชขึ้นมา หลายพันหลายหมื่นคน และสร้างนักกีฬาต่างๆ เพื่อรับทุนขึ้นมาด้วย นี่แหละครับก็คือเอฟเฟกต์ของเคอรี่ที่เคอรี่เนี่ยเขาได้ทำมาสร้าง การยิง สาม คะแนน ในสนาม จนทำให้หลายคนเนี่ย มาใช้อาวุธหลักการยิง สาม คะแนนเหมือนกัน รวมถึงสร้างเอฟเฟกต์สร้างสิ่งที่ดีต่อชุมชนในนอกสนามบาส และคำตอบของ อี เอส พี เอ็น ครับเขาตอบนะครับจากที่เคยมีคำถามว่า how Stephen Curry changed the game ซึ่งมันไม่ใช่แค่การ change the game ครับ แต่มันเรียกว่า change NBA ในยุคนี้เลย และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวของ Stephen Curry นะครับผู้พลิกประวัติศาสตร์ NBA ด้วยการยิง สาม คะแนน และสำหรับวันนี้ครับ ผมเอวัชรินทร์ จตุชัยนะครับ หรือ เอ๋ NBA นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับในโอกาสหน้ากับในรายการ In the Zone สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast